คณะทำงานด้าน การยุติธรรมสิทธิมนุษยชนและธรรมาภิบาลสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติจัดสัมมนาตำรวจกับกระบวนการยุติธรรมไทยเพื่อนำความรู้ในการสัมมนามาพัฒนาประสิทธิภาพการทำงานของตำรวจไทยค่ะ คณะทำงานด้านการยุติธรรมสิทธิมนุษยชนและธรรมาภิบาลสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติจัดงานสัมมนาวิชาการเรื่องตำรวจกับกระบวนการยุติธรรมไทยที่ห้องจูปิเตอร์โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นกรุงเทพมหานคร โดยมีผู้เข้าร่วมอภิปรายอาทิพลตำรวจเอกอชิรวิทย์สุวรรณเภสัช อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินายอรรถพลใหญ่สว่างรองอัยการสูงสุดและนางสุเพ็ญศรีเพิ่งโคกสูงหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลดำเนินรายการ พลตำรวจเอกอชิรวิทย์กล่าวนะคะว่ากระบวนการทำงานของตำรวจไทยยังล้าหลังและขาดประสิทธิภาพมาเป็นระยะเวลายาวนานเนื่องจากปัญหาต่างๆอาทิปัญหาด้านงบประมาณนอกระบบที่ทำให้ตำรวจตกเป็นเบี้ยล่างของความไม่ชอบมาพากล ซึ่งหากไม่ได้รับการแก้ไขจะทำให้สังคมของตำรวจเป็นสังคมที่เหินห่างคุณธรรม ดังนั้นรัฐบาลจะต้องมีการแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้เพื่อเร่งให้กระบวนการยุติธรรมของไทยมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น
อยู่ในกรอบเดียวโดยไม่เคยหาสังคมในขณะนี้เนี่ย ที่ทำให้ตำรวจต้องมาแบกภาระทั้งหมด เป็นสังคมที่ถ้าไม่แก้ปัญหา เกินกว่าที่จะแก้ไขต่อไป สังคมที่เป็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยเป็นสังคมที่เหินห่างคุณธรรม เราเป็นพุทธ แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าพุทธเจ้าท่านสอนอะไร เราเป็นพุทธเราไม่เคย เข้าวัดและปฏิบัติธรรมศึกผมเรียนอย่างนี้นะใช้ธรรมะกับอธรรมกันแล้วกันฟังง่ายๆฝ่ายอธรรมนี่เห็นชัดเจนเลยว่า
การจัดงานสัมมนาตำรวจกับกระบวนการยุติธรรมไทยจัดขึ้นเพื่อรับทราบถึงปัญหาและอุปสรรคของกระบวนการสืบสวนสอบสวนของตำรวจไทยสร้างความรู้ความเข้าใจและนำมาพัฒนาประสิทธิภาพของตำรวจไทยให้มีมาตรฐานในการปฏิบัติงานตามมาตรฐานสากลยิ่งขึ้น